ข้าวจ้าวอยู่ไหนวะ สวัสดีตอนเช้ากันนะครับ สวัสดีตอนเช้าข้าวจ้าวอยู่ไหนวะ ข้าวจ้าวมันอยู่ไหนวะ ข้าวจ้าวมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นกูดักกูหลี่อยู่ ข้าวจ้าวอยู่ไหนวะ เอาทำไมไม่ไปอยู่กับพ่ออ่ะ ไปจอบอะไรอยู่ตรงนั้น ทำไมบอกน้ำกูมาเกินมึงหนีไปนอนผู้เดียว เครียด ข้าวสวยอยู่ไหนวะ ข้าวสวยอยู่ไหนสวยเอ้ย สวย สวยอยู่ไหน เอ้ยนอนจับพัดลม ออกไปหาบักแบ่งกันดอก เดี๋ยวมันสิไปหาอีสวยผู้เดียว ไอ้สวยอยู่ไหนวะ มันคือผู้หายเนี่ยสวยฮะมันจะมีแต่ข้อ ผู้หายตัวสภาพผัวบ่เสื่อง อืมเปลือก เปลือกคิดหอดฮะบ่ อย่ามาบอกน้ำกูผู้หายก็คือหยังสวบข้อจากบาดซะเนาะผู้หายปานนี้มันก็กล้าเกิดมาสวยเด้อได้ไปดมบังด่ากันดอก เย่ บ่คือเก่าวะบ่เป็นตาเซิงปานใดคอกสองยันอีกสองปีอยู่ งามมื้อใดล่ะจังมาเซิงกัน เอา คือบอกจังสี่เอ้ย หาหมองนอนกัน เอาออกใครแน่นี่ อันนี้ใครส่งมาเนี่ยครับเขาสวยชอบนอนมากเลยมันคิดว่ามันตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้ บ่ได้ดอกพี่นอกคอกสองบ่เขาเจ้ามันมักเมียงามๆตอนนี้สวยมันมาเป็นตาแล้วเบิ่งในสภาพมัน จริงๆไม่ได้ผอมนะครับ มันผัดขน แต่ข้าวสวยมันขนฟูไงครับ มีแต่คนว่าผอม คนน่ะออกจะสวยมึงท่านี่เซ็กซี่ก็ได้ ข้าเจ้ามาดูสวยมาดูเมียตัวเองนะ <laughs> สายตากูก็ว่าอยากเหลียกเบิ่ง ผู้หายขึ้นมาเนี่ย โอ้ย แบง อยากได้เมียใหม่ <laughs> อีนั่นเนี่ยแม่ อีเขาส่งเขาสากมันอยู่ไส มันไปไสวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหาให้เดี๋ยวกูไปหาให้ อันอีเขาสากไปไส
มันมันมีวิธีเอิ่นได้แบบ
เฮียเนี่ยแม่
มันมีวิธีเอิ่นมึงตัวจังสิ
บ่มีบ่มีบ่โดดแล้วบ่เห็น
เฮียกูนะแม่ มาหน่อย
เอาซะ
มาแล้ว <laughs> มาแล้ว
มานี่มานี่ มานี่ลูกโอ้โหตัวหลุดหลุดหลุด
กูมันเฮียแล้วแม่งงอดต่อมันตายนะแม่ เอามันไปทิมเอามันไปทิมอีนี่เอามันไปทิมเมื่อกูจะทิมให้ หนามันขึ้นลูกกูเด้
พี่น้องเจ้าลองเอิ่นหมากุลีกุลีดูมันสิมาบ่
แม่เห็นยังแม่ อ๋อวันวันนี้วันนี้มันมีโปรนะครับนี่นะ วันนี้มันมีโปรนะครับซึ่ง อยากบอกนะครับว่านี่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 ขอข้ามหน่อยเสียดายเวลาโปรโปรนี้ถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับซึ่งอันนี้ราคาเนี่ยในกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยราคาเขาเจ้าวันนี้เขาเจ้านั่งลงก่อน เจ้านั่งลงเจ้านั่งลง อ่าอันเนี้ยราคาสามร้อยเก้าสิบคุณซื้อไปเนี้ยหนึ่งกล่อง คุณจะได้ ป้าสุนั่งฟังดีนั่งนั่งฟังดีเลยวะ
นั่งฟัง
คุณซื้อไปหนึ่งกล่องนะคุณซื้อไปหนึ่งกล่องคุณจะได้ฟรีอีกหนึ่งกล่องกล่องละสามร้อยขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทตกขวดละร้อยกว่าบาทครับคุ้มครับ ซึ่งในขวดนี้มันบำรุงผิวขาวแล้วก็กันแดดด้วยบำรุงผิวขาวแล้วก็กันแดดอยากได้ผัวไหมกับไปใส่อยากได้ไหมกับไปใส่บำรุงผิวขาวแล้วก็กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกครับ
อ่ะเอพีห้าสิบบวก
ผมคือคือผมผมผมบีบเนี่ยนิดเดียวครับ คือบำรุงผิวขาวกันแดดแล้วก็ มันหอม
ให้สวยเนี่ยให้สวยนะสวยอย่างสวย
ทุกคนดู ทุกวันนี้ผมใช้เองจนแบบผิวพรรณดี ดีดีจนมานอนถา ครับอย่าลืมนะครับผมซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าสีไหนก็ได้เจ้าสีนี้แถมสีนี้เจ้าสีนี้แถมสีนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ไป
โอเคนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งย้ำทีนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง add ไลน์นะครับผม add add ไลน์สั่งซื้อ at level สิบเอ็ดดูตรงนี้ครับตรงเนี้ยตรงเนี้ย at level สิบเอ็ดครับ
แม่แอดเลเวลสิบเอ็ด
หรือว่าทักแฟนเพจ level level up ไปได้เลยครับผมก็ซึ่งซึ่งอันนี้ผมผมคิดว่าผู้ชายจะชอบใช้กลิ่นนี้แล้วผู้หญิงชอบแล้วก็เนี่ยผู้หญิงจะชอบกลิ่นนี้ หมายถึงว่าผู้ชายทาผู้หญิงชอบนะฝั่งนี้จะเป็นของผู้หญิงผู้หญิงจะชอบผู้ชายจะชอบกลิ่นนี้เนี่ยผมชอบกลิ่นนี้ผมดมแล้วแบบ
กูกระติด
อืมหมานคักๆดมแล้วอยากอยากเซิ่งเขาไหมสิไหมครับ
ออกได้ป่าวะ
ออกได้ออกได้นี่แล้วก็แล้วก็อินเฟสเนี่ยจะเป็นสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับผม ถ้าให้กระจากกันลูบลูบคนหน่อยนึงให้มันกัน โอเคครับก็ มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่าครีมเอาอูมันเห็นยังไงเออสำหรับครีม Level Up นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมโปรหนึ่งแถมหนึ่งถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะครับก็จะบอกว่ากุมภาคมลืมลงไปแล้วกัดมาเลยลูกกัดมาเลย
อย่าน้องพระเจ้าประกาศดอกมันเป็นผู้ชายอบอุ่น
โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาข้าเจ้าไปเดินเล่นก่อนนะครับผมไปเจ้าไป ว่าเนี่ย ดีดีพี่ยังนี่ นั่งลงอยากไปนั่งลง อยากไปนั่งลง ขอมือโชว์ก่อนขอมือโชว์ก่อนบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายกล้องมองกล้องก่อน บ๊ายบายมองกล้องไหมขอมือมองกล้อง
มองกล้องเจ้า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 มองกล้องบายบายกันหน่อยเจ้าบายบาย
บ๊ายบายมองกล้องก่อนเนี่ย
บายบาย